ใครมันกระโดดเล่นในบ้านนะวะนะเป็นผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่แล้วนะกระโดดเล่นอีกเอาด้วยครับ เฮ้ยเหี้ย
New Game Connect หรือ New Game วะ
อยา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 
พูดมากเหรอพูดมากเหรอ
พี่ทำผมไก่ตายอ่ะมาดิ เอาดิพี่รอเอ้ย
มันยิงไม่ออกกระสุนมันหมดแล้วแบ็กกระสุนหมดแล้ว
อย่าไอ้วิน กูจะหามาได้ใครอ่ะ
อ๋อ อ้าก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 าไม่กลัวหรอก
อ๋อลืมชักปืนเฉยๆชักปืนละ <laughs> เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับพี่
เปิดประตูคุยกับพี่ดิ
พี่ข้างหลังไม่เป็นทางออก กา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 
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โหยิงได้จริงยิงได้จริง
โหเหี้ยแม่งมันก็เอาปืนมายังไงวะ
อย่าโรตี โอ้ไอ้สัตว์เอ้
หลังเบี้ยวพี่ตัง
ย
กูไม่ไปอ่ะกูไม่ไปกูไม่ไป มันยิงกูมันยิงกู
ว้าว้า
เอ้ ยโดนไปดิโดนไปดิ พี่พี่รู้จักไอ้นี่ปะไอ้ที่เป็นนักฆ่าผมเลย
อ่ารู้จักเลยมัม
หัวโลนๆอ่ะ
มัม
<laughs> มาก็พี่
มัมไงเอ้าตุริกาหน้าเหลี่ยมไม่ใช่เหรอโล้นๆอ่ะ
อ๋ออะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
เราต้องทำตาม quest อ่ะ take jerry can turbo saw เราต้องเลื่อยเออเราต้องเอาไม้มาเลื่อยเว้ยเอาวางลงวางลงมันบอกให้เราเลื่อยไม้อะมาแล้วมาแล้วน้ำมันมาแล้วน้ำมันมาแล้ววางวางวางหรือหรือมันต้องแยกเอานี่ไงน้ำมัน
อ่ะ เติมนะเหมือนก็
อ่ะ อะไรอ่ะ
อัน <laughs> เกลียดเลย
มันต้องกดอะไรนะ E ป่ะ
หาจุดอะหาจุดนั่นแหละ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่าสวยน้อง
เออ
ใส่ไปเลยครับเลื่อยไม้นะครับเลื่อยไม้ไอ้ภารกิจที่เราต้องทำนะครับคือเลื่อยไม้นะครับตอนนี้นี่ไงไม้เราได้ไม้แผ่นมาแล้วเราก็เอาไปใส่เล้าไก่ใช่ป่ะมันขาดไม้ไอ้ไม้แผ่นอีกประมาณสิบห้าแผ่นถึงจะทำเล้าได้
ง่ายล่างไม้มาให้
พี่ฝนตกแล้วพี่ฝนตกแล้ว
ไม่สบายไหมเนี่ย
ไม่สบายอะไรไม่สบายทำไม
ไม่มีหรอกไม่มีไม่สบายหรอกเนี่ยทำงานกลาง
ไม่
เก่งเก่งจะ
ฝนลูกผู้ชายอ่ะ
ไม่สบาย
ตาย ไม่สบายแล้วโอ้ยไอ
อู้ไม่สบาย
<coughs> เข้าบ้านก่อน <laughs> เข้าบ้านแป๊บ <laughs> รักษาก่อนรักษาก่อนพี่รักษาก่อน <laughs> อุ้ยนี่ไงไก่สองตัวเลยไก่เราสองตัวนี่
ไอ้ไก่อยู่ในนั้นผมเอาเก็บไว้แล้ว
อ่าไก่เราสีขาวกับสีน้ำตาลอ่ะ
อีกสามมันก็พอละ
เขาบอกว่าให้เรา small cube build คืออะไรอ่ะพี่
small cube build ก็คือไอ้บิวนี่จะเป็นแบบว่าพวกตัดหรืออะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
small ก็คืออ่าเล็กอ่าใช่
เล็ก
cube นี่ก็คือเหมือนเป็นแบบรถคูเปอร์
ไอ้น้ำมันหมดหรือเปล่า
ก็อ่าก็อันนี้ก็คือแบบรถคูเปอร์เล็กๆเอามาตัดมันบอกว่าหารถคูเปอร์มาตัดแต่บอกเงี้ย
ไม่ไม่น้ำมันยังไม่หมดพี่ นี่ไงพี่พี่ต้องหามุมไม่ถูกเว้ยหามุมไม่ถูกไปเหลืออีกอีกแผ่นเดียวอีกแผ่นเดียวอีกแผ่นเดียว
มันแปลว่าทำเราเล็กเนี่ยให้เสร็จแค่นั้นเอง
อ๋อทำเล้าเนี่ย
อันนี้ทำเนี่ยให้เสร็จ
เหมือนเหมือนที่ผมแปลเลยนะปะอันนี้ก็คือแบบรถคูเปอร์เล็กๆเอามาตัดมันบอกว่าหารถคูเปอร์มาตัดแต่บอกเงี้ยแล้วแล้ว
จุดสิ้นสุดของเกมนี้มันคืออะไรวะ
รวยเป็นเจ้าของสวนเนี่ยสวนยางเนี่ย
ไปเอาเข้าไปสวย
ใช่พี่อ่าผมว่าไก่เอา
เรียบร้อย
โอเค
ไก่ป่ะพี่
ตอนนี้เราได้เล้าไก่แล้วนะครับ
พี่พี่ตังเข้าไป
<laughs> เอาไปพี่ตัง
เปิดข้างบนครับเปิดข้างบนครับ
ได้เลยครับ
เปิดข้างบนนะครับ
ไอ้ไก่โง่โดนกูบีบคอแม่ง
เออ ออกไง
ไอ้
โอเคไก่สามตัว
แล้วกูออกไง
ปิด
เอ้ย
ออกไงเอ้ยไก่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 จับไก่
เฮ้ยไก่
ไอ้ไก่หายไก่หาย
ก่อนจับไก่เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเอา
อย่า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 นี่นี่เดี๋ยวผมอันนี้ก่อน
เอาเข้าไปเอาไป
เอาเม็ดข้าวล่อมันดิเม็ดข้าวล่อมันอ่ะ
เออเออเออ
เอ้ ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออภารกิจให้มันให้รื้อรื้อถอนบ้านหลังนั้นอ่ะเห็นป่ะ
ไปครับ
โอ้ถนัดลื้อเลยดิเราเนี่ยไปดิ
ภารกิจต่อไปนะครับเขาให้รื้อบ้านหลังนี้นะครับพังให้หมดนะแต่ว่า อี พี ก่อนเราเคยรื้อไปแล้วแต่ว่าเหมือนแบบ quest มันรีกลับนะครับ
อ่ะ
โอ้
นี่ไง
นี่อ๋อถ้าเรื่องบนเสร็จ
อุ้ย โอ้ พี่โอ้ กูไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไหนวะเมื่อกี้พี่อยู่ข้างหลังผมไม่ใช่หรอ
กูเด้ง ไอ้เหี้ยกูเด้งมานี่เลยมันมันเหมือนมันดีดอ่ะโอ้ยไม่น่ากินเอ็มร้อยเยอะเลยวะ
คนละดี
ไอ้เหี้ยพี่ตังกูแม่งโคตรขยันน่ะบอกก่อน
ทำมานะ
กินอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนสู้แดดซะด้วย
รีบรีบทำรีบเสร็จหรือเปล่า
สู้แดดแล้วน่ะ
กู
ดูดิ
เรียบร้อย
เอาละครับตอนนี้เราทำการรื้อบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์นะครับตอนนี้ผมว่าเราเอาอาหารมาให้ไก่กินตอนนี้ไก่มันกินอะไรอ่ะ
กินลูกปืน
พี่ตังขอ
ไก่กินลูกปืนกินไหมไก่
ไม่ โน่
เอาลูกปืนไหม
นี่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 อาหารมาอยู่นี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 ่
เอ้ยใครเล็งกู
<laughs> มันคือถังอะไรวะตัวเนี้ย
อ่ามันคือถังน้ำพี่นี่นี่น้ำน้ำอยู่นี่
เทน้ำยังไงแบ็คนี่เหรอวางอย่างนี้เหรอแค่นั้นเหรอ
อ่าอันนี้มันมันเหมือนจะเป็นท่อต่อแล้วก็อ่าเนี่ยเนี่ยไก่มีน้ำไว้ยพี่แต่มันขาดอาหารเว้ยมันมันขาดอาหารตอนเนี้ย
เนี่ย อย่างนี้เหรอ ไม่น่ามีพี่
มาเดี๋ยวกูหาอาหารให้ไอ้มานี่เพื่อน
อ่ะอย่า
เอาหัวมงเนี่ย
ไอ้สัส
ทำไมมันแต่งตัวขี้เลื้อนอย่างเงี้ย
ทำไม
วัยรุ่นเมกัน
แล้วเราจะไปทำอะไรต่อเราจะไปซื้ออย่างอื่นต่อเหรอ
ถ้ากระโดดก็หล่อน
เดี๋ยวดู
เออมึง
เลย
นะเดี๋ยวดู
พวกมึงมีเงินกันเจ็ดร้อยยี่ห้าสิบแล้วนี่ไปหาซื้อของหาซื้อไก่อะไร
ไปซื้ออะไรเพิ่มเติมดีกว่าพี่ปะ
ซื้ออุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวปล้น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 ยิงยิงพี่
เออ
ยิงยิงยิงพี่ยิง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 
ยิงข้างหลังข้างหลังยิงได้ข้างหลังยิงได้ข้างหลังยิงได้แต่ข้างหน้ายิงไม่ได้
ป่าหน้าครับป่าหน้าครับโจรครับกูเป็นโจรครับ
ตั้มนักท่องเที่ยวเหรอ
ระวังยิงกันเองนะ
เฮ้ยพี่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 อย่าอย่าตอนตอนขี่ไปอย่าอย่ายิงนะมันจะโดนตัวเองนะจำถ้าจำไม่ผิด
จอดครับจอดครับ เจอเจอพวกกูครับ
เอาเลยพี่จัดเลย
ปล้นครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนได้ปะ
ทำไมแข็งแรงจังอะ
ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะ
ทำไมทำไมเราแข็งแรงจังอะ
ไอ้กด F ผักกด F ผักกด F ผัก
เฮ้ยกูกูยิงยิงล้อมัน
<laughs> พวกโจรไอ้เหี้ยพวกโจร
เฮียคนเทิงเดียวเลยสัตว์
เฮ้ยนี่อีกนี่อีก
ไอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วใครมาอีกแล้วเออ
เฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮียคนเลือนอ่ะเฮียคน
พวกโจร
คนเลือนอ่ะ
เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหเต็มเลย
โลโลเพดิโลเพดิโลเพดิ
เดี๋ยวไป
คนเลือนเลยไอ้พวกเนี้ย
เราไปซื้อของกันดีกว่าเราไปซื้อพวกไอ อุปกรณ์ต่างๆใหม่ๆพี่ผมว่ามันน่าจะเอามาทำอะไรได้นะผมว่านะมาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับอาหารไก่มันอยู่ไหนเอกตะกร้าเก็บไข่ไม่ใช่เหรอแบ็ค
ไม่รู้อ่ะแต่มันหิวอ่ะ
พี่ซื้ออาหารอันนี้มาด้วยแล้วกันซื้ออาหารไก่เนี่ยข้าวเนี่ย
เออต้องซื้อต้องซื้ออยู่แล้วพี่มันจะตาย
ก็ แล้วก็ซื้อมะเขือเทศสองกับสตรอเบอรี่สองมีสปริงเกอร์ด้วยนะเอาสปริงเกอร์รดน้ำปะ
เราจะปลูกผักเราก็ต้องเอานะ
ยี่สิบห้าบาทเอง
เอาเลยเลย
ตอนนี้กูเจอที่ขามันและไอที่เป็นแปลงอ่ะซึ่งต้องใช้ wood plank เดี๋ยวต้องตัดไม้รอไว้เลย
ได้พี่
ได้เลยครับ
เป็นร้อยอันละตอนเนี้ย
เอาละครับต่อไปเราจะทำเป็นแปลงผักนะครับซึ่งเรามี tomato กับสตรอเบอรี่แล้วนะครับเราจะทำเป็นแปลงผักแบบนี้นะครับประมาณหนึ่งแปลงก่อนนะครับเพราะว่ามันใช้ไม้แบบเยอะนะครับไม่สองแปลงก็ได้พี่นะนี่อู้ ทำไมเลื่อยเยอะจังเลย
พี่พี่กดรัวๆเออนั่นแหละ เอาเยอะๆเอาเยอะๆ
นี่ได้หนึ่งแปลงแล้ว
ไปอะ
เอาล่ะถึงเวลาที่เราจะปลูก tomato แล้วนะครับเดี๋ยวลองปลูกดูนะ นี่ปลูกได้ปลูกได้ปลูกได้นี่ปลูกแล้วนะ
เรียบร้อย
เจ็ดอาหารไก่พี่อาหารไก่
ครับ อันนี้เราก็จะสามารถปลูกได้แล้วก็ต้องรดน้ำด้วยหรือเปล่า
อาจจะต้องรดน้ำด้วยวะ
มันเหมือนมีอัตราการเติบโตด้วยนี่เห็นปะ เฮ้ยนี่ไงก็เอาถังน้ำมารดอย่างนี้เลยนี่นี่ นี่รดเลยโอเคเราสามารถร็ดน้ำอย่างนี้ได้นะครับเอาถังมาแล้วก็รดน้ำเลย
เจ ด
นี่พี่จะเก็บไข่ก่อนเนี่ย เข้าไปใน นี่ได้แล้วหนึ่งฟอง
นี่เติมน้ำอยู่
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะวางแบบแปลนบ้านที่เราจะสร้างกันนะครับเพื่อที่จะได้อยู่กันนะตอนนี้เราเหมือนอยู่กันแบบเล่ร่อนนะครับตอนนี้เป็นฟาร์มของคุณปู่เรานะครับเราก็มาเพื่อที่จะ
ปูยีปูยำ
ทำลายบ้านอ่าเราเอาเป็นตัวนี้เนาะโอเคเราจะใช้เป็นแบบแปลนนี้นะครับเราจะอยู่ได้สี่คนนะแต่ภารกิจหลักๆของเราตอนนี้ต้องทำเตียงก่อนนะครับไม่งั้นเราจะมืดจนมองอะไรไม่เห็นนะตอนกลางคืนแบบมันจะมีนี่นะมันจะมีพวกแบบซอมบี้นะครับเกมนี้นะจะไปหลอกเด็กดิ
เดี๋ยวมันยังไม่จบอีกเหรอ
จะไปหลอกเด็กจะไปหลอกเด็ก
เพราะเหล็กมันอันละร้อยเลยอะซึ่งมันต้องใช้สี่อันในการทำเตียงหนึ่งเตียง
อ่ะเดี๋ยวเราจะวางเตียงไว้ในบ้านอย่างนี้ก่อนนะครับมันใช้อะไรบ้างนะพี่นะเตียง
ใช้เหล็กกับไม้
เหล็กเราซื้อไม้เราเลื่อยเอา
ใช่แต่ตอนนี้เราเรามีเต็นท์อยู่ข้างนอกไปแล้วเราทำแค่สามเตียงก่อนก็ได้
ใครจะนอนเต็นท์ก็นอนเด้อกูนอนเตียง
<laughs>
ขนไม้ขนไม้ขนไม้
อ่าเดี๋ยวขนไม้อ่า
อ่ะตอนนี้เราจะขนไม้มาทำเตียงนะครับแล้วก็ไปซื้อเหล็กที่ร้าน
โอ้โหจะสามทุ่มอีกนานเลยว่ะ
เออกว่าจะเช้าอ่ะ
ไม่ดีดเลยอ่ะไม่มีแดด
อ่าแบ็กมาแบ็กมา
ไม่เห็นเหรอ
เอาเลยเลยพี่ตัดไม้
เห็นดิเห็นดิเห็นดิเห็นเห็นแน่นอนอยู่แล้วน้อง
ใช่เหรอ
แล้วมึงดูมึงดูนี่แบบมึงดูนี่
จน <laughs> ไม่เห็นนี่อะไรเลยอย่าหาทำอ้าเฮ้ยนี่เห็นปะเนี่ยเห็นจริงปะเนี่ยได้หลอกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เห็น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 
อันนี้อันนี้คือหลอก
หลอกหลอกดิเฮ้ย หลอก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 
หลอกหลอกเนียนๆจังอะ
มันจะมีคำว่าเมทัลเดี๋ยว
อ๋อนี่ไงพวกเหล็กอ๋อนี่ไง
นี่ไงเหล็กมีเนี่
อันเท่าไหร่
โอเคเดี๋ยวเราจะ
ยปูนมี
มาซื้อเหล็กเมทัล
แต่นั้น
พอป่ะล่ะเงินอะ
มันกำหนดไม่ได้พอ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 ผมซื้อถังน้ำมันเพิ่มไปหนึ่งอันนะ
เดี๋ยวไอ้เครื่องตัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยไปทำตอนที่เราต้องการไม้เยอะ
เอาละครับตอนนี้ที่เราซื้อก็คือเหล็กยี่สิบแผ่นแล้วก็มีถังน้ำมันอีกหนึ่งถังซึ่งเป็นเงินทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้าบาท
ๆแพง
อ่าแพง
มึงแต่ว่าขนขนได้ไหมน่ะคันแค่นั้นน่ะดูดีๆก่อน
แบ็คมึงออกมามึงออกมามึงบอกมามึงจะเห็นอะไรแปลกๆเราเราสร้างความเดือดเดือดเรือนหรือเปล่า
<laughs>
โอ้ยรถติด
ยังอยู่อยู่กันไหมเนี่ย
สร้างความเดือดเรือน จัดของใหม่แบ็คจัดของใหม่
แต่ของมันจะไวใช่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 
จัดของให้น่าจัดกว่าเดิม
เสียดายผมน่าจัดอยู่แล้ววะรอแป๊บนะครับเก็บของอยู่
นี่วางวางรอยได้วางทับได้วางทับได้
นี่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 
เออวางเออเออรถเออรถชนกู
อ่าอ่าเออเออหมดแล้วครับไม่มีแล้วครับเก็บของเฉยๆครับ
ส่วนแบบมันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเหี้ย
มาแบ็ค
ไปพี่
let's go boy พี่ผมลงป่า
แล้ว
กูว่าแล้วเดี๋ยว
ตรงตรงไปตรงไปเลย
ผมลงผมลงป่าพี่
มึงไม่ขับตามถนนมาล่ะ
ไอ้แบ็คมึงอยู่ไหนอะ
คือแบบ อยู่กับพี่อะ
เอามึงลงกันเองแล้ว
ทำไมอะ
<laughs> ลงเขาอ่ะลงเขาอ่ะถึงบ้านแล้วถึงไหม
ก็นั่งอยู่ข้างๆว้าถึงไหมตายแล้วไปไหน
วันว่างๆวันว่างๆครับ
เออครับว่าครับ
ว่างๆครับ ตาแล้วไปไหนครับอ่าถึงเวลาทำเตียงของเราแล้วอ่ากว่าจะทำเตียงได้
อาแล้วอาหารไก่พี่ได้ซื้อมาไหมอะ
ได้ซื้อดิมันเป็นถุงอยู่
ก็เนี่ยไก่มันอาหารเต็มแล้วนี่หว่า
อุ้ยได้เตียงแล้วได้เตียงแล้ว มานอนมานอนมานอนคนเก่งพี่มามามาใครจะมานอนเข้ามาในบ้าน
ไปนอนด้วยครับนอนด้วยครับ
ไปตามมัน
เอาละครับตอนนี้เราทำเตียงได้แล้วนะครับก็จะมีเตียงกับเต็นท์ข้างนอกนะครับที่จะสามารถนอนได้นะครับ
เก่งมากเลยคนเก่งของพี่
อ่ะ นอนนะทีเนี้ย
ครับผม
นอนโอ้ย
อุ้ยเช้าสักที
โอ
เซฟ
โอ้้
โอ้ยก่อนจะเช้า
กว่าจะเช้า
ขึ้นเป็นดอกแล้วว่าดูดิเป็นต้นกล้าเลยสัตว์เจริญ
เนี่ยต้น
เฮ้ย
เติบโต
กัญชา ต้นกัญชา
โอ
เจริญเติบโ
้
ตอนนี้
ต
มาเป็นดอกแล้ว
กำลังเจริญเติบโตตอนนี้สตรอเบอรี่นะครับเรากำลังปลูกเป็นต้นเป็นดอกเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำมันนั้นไปเติมใส่เลื่อยเครื่องเลื่อยของเราเอาสายออกมาก่อนอืมเอาหยิบสายออกมาอ่าฮะมึงจะเติมใส่
อ๋อนี่ เก่งดีเนี่ย
เออเติมใส่ถังเลยก็ได้
รถสวยดีนี่
เฮ้ยรถอย่างสวยเลย
ใช่
เอาไป
ไปไปแล้วนะแบ็ค
<laughs> กลับมา
เอาเหี้ยมันไปได้เฉยอ่ะ
พี่ยังไม่ไหน
เหี้ยคนเฟี้ยวพี่ ผมขึ้นไปกับรถคนอื่นอ่ะเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อไก่กันนะครับเพื่อที่จะทำฟาร์มไก่หาเงินซื้อรถซื้อบ้าน
ที่มันบรรจุได้เยอะ โอ้ยรถโอ้ยอันนี้มันเป็นทางปกติใช่ไหม
ตั้งให้อาหารไก่ยังไงไก่หิวแล้ว
โอ้โห
มึงอะเอาตัวบริจาคเลย
ไอ้เหี้ย
สั่งแก๊ป
เอาตัว
ไก่จะ
เลยพี่สั่ง
เข้าไป
ตาย
สั่งแก๊ป
เออสั่งแก๊ปให้
ไปไก่อะ
เออทางแกบอกว่าขออาหารไก่หนึ่งที่ครับ
ไก่
ไก่หิว
ไก่หิวแล้วไอ้สัตว์
มันมีกระสอบกระสอบข้าวพี่กระสอบข้าว
อ่ะเหรอ
อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อเป็นไก่นะครับไม่รู้ว่าเอาไก่นี่แล้วกัน
สี่ตัวก่อน
ไม่รู้ซื้อไปแล้วตอนนี้ที่ซื้อมานะครับเป็นไก่ห้าตัวนะครับแล้วก็อาหารไก่อีกสองถุงนะครับสองถุงหรือถุงเดียววะ ถุงเดียวดิ
สว่างสิเว้ย
ไงเจอวิธียังไง
ยังเพื่อนมันจะตายอาหารแล้วมาช่วยก่อนเออมันจะตุยแล้วเพื่อนช่วยด้วย
เฮ้ยนี่พี่มาผมจับเองตอนนั้นอ่ะไปพี่ก่อนไก่จะตาย
ไป
อาหารพอนะ โอ
เฮ้ย้
ยเนาะขอซ่อมครับ
อ่านไก่หน่อยดูดูดูไก่ก่อน ตังมามาเอานี้มาเนี่ยเอาน้ำมันเนี่ยไปใส่เครื่องอะเอาปะล่ะ
เทได้ป่ะแบ็คเทได้ป่ะ
นี่เดี๋ยวได้เอาวางปุ๊บแล้วกด
อ่ะฮะ
E ค้างพี่
เป็นการแกะกระสอบโอเคไก่ได้กินอาหารแล้วอ่ะขนไก่เข้าเล้าครับโอเคนะครับตอนนี้เรากำลังขนย้ายไก่นะครับแล้วก็ตัวนี้เล้าไก่ใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวกูไปเอาไม้ที่ตังก่อนตังอันนั้นตัดแล้วยัง
ตัดอยู่
เหล็ก เหล็กพอมัน
ขาดขาดไม้อีกสองอันถึงทำเล้าไก่ใหญ่ได้
อุ้ยเหล็กพอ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 เลยโอเคเติมเหล็กเข้าไป อุ้ยแต่ไก่เราอิ่มอร่อยไก่อิ่มเราก็อิ่มตาม
ไอ้เหี้ยตัวผู้ตัวเดียวกูเลยอิจฉาไม่จริงสาวๆลุมล้อม
เฮ้ยฟาร์มนี้สะดวกกว่าเป็นไงเปิดงี้เข้าไปงี้ได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวทำแปลงเพิ่ม
โอเคตอนนี้เรามีเล้าไก่นะเพิ่มอีกหนึ่งเล้านะครับเพื่อรองรับไก่ที่มากขึ้นนะครับแล้วก็เล้าไก่เล็กนะครับ
เฮ้ยพี่ออกไก่แล้วออกไข่แล้ว
ฮะออกไก่แล้วเหรอ <laughs> ออกเป็นไก่แล้วนะ
ออกไข่ออกไข่ออกไข่เอ้ย
อ๋อ
อ๋อผมรู้แล้วพี่อ่าถ้าไก่สีขาวมันจะออกเป็นไข่สีขาวเว้ยแต่ถ้าถ้าเป็นสีไข่สีแบบไข่ของไทยอ่ะ
อะไร อ่าไข่ไทยเก็บเก็บไข่ครับเก็บไข่เก็บไข่อุ้ยไข่ยังเยอะเลย ว้าว โคตรดี ยังมีไข่เยอะๆบ้างจังอ่ะ
ไปขาย อืมเดี๋ยวยังสองฟองก็พอแล้วมั้ง เอาไปขายปะ
เออเราเอาไปขายด้วยไหมถือตะกร้าไป
เอาไปขายแล้ว
ไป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 พี่เดี๋ยวเราไปซื้อถังน้ำไปนะ
พี่ตังกูไหนพี่ตังกูขยันทำบ้าน
เราเราเราต้องไปซื้อถังน้ำ
กรรมกร
นี่ไงสร้างบ้านอยู่เนี่ย
ไปนะพี่
ผู้บ่าวกรรมกร
ไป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 
เอาไข่ไปขายด้วยเด้อ
น้ำเนี่ยใช่พี่ <laughs> คนขายไข่
เศรษฐีเศรษฐีไข่เศรษฐีไข่ โทษทีนะไปขายไข่กันนะเอาล่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปขายกับแบ็คนะครับ
เก้าฟอง่
อากาฟองใช่ปะ
ใช่รวมของเราอีกสี่ก็เป็นสิบสาม
ไม่รวมเลยนั่นไม่เกี่ยวเลย
เอาพี่ยกตะกร้าไปเลยพี่โอ้ยจะไปไหนเนาะ
มา โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะวางมาตรงนี้นี่แบ็คเราเอาลืมเอาก้ระสอบข้าวกลับอันนึงนี่นี่เอาขึ้นรถหน่อยเอาขึ้นรถหน่อย
เย
ไปกลับให้
เราเอาไข่มาขายนะครับเก้าฟองโอ้พี่ฟองละหกบาทเอง
โอ้เยี่ยมเลยจะรวยไอ้สัส
หูไม่รวยหรอก
หาอาชีพอื่นไหม
เราต้องเลี้ยงตัวอย่างอื่นแล้วพี่
เลี้ยงไก่ไปก่อนเลี้ยงไก่ไปก่อนไอ้แต่ไข่มันออกมันออกง่ายอยู่นะมันออกง่ายอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแบ็ค แบ็ค เราไปล่าสัตว์ไหมเออเราไปล่า
เออไปล่าพวกไป
ไอ
สัตว์กันไหมเออ
ล่าสัตว์ก็ได้ไป
้ พร้อมแล้วกู
พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปล่าสัตว์กันดีกว่าเอ้ยฝากทำบ้านด้วยนะครับไอ้ผู้บ่าวกรรมกรสองคนนะ
ได้ครับ
เออเอาก่อนนะ
ฝากด้วยครับผู้บ่าวกรรมกร
ได้เลยน้อง
เราเจอกวางนะครับตอนนี้
สตรอเบอรี่มึงเหรอ
รัศมีสองร้อยเมตรนะครับ
โอ้
มาไม่เยอะไม่เยอะมาไม่เยอะ
โห
อะไรแบ็ค
ผมเจอแตนผมเจอแตน
ฮะ
เดี๋ยวดิ
เกือบแล้ว
โปเอาเอาเฮ้ย
อุ้ยใกล้ ตายที่บ้านใกล้คุณแล้ว
โป้งเรียบร้อยแบ็คแล่มันแล่มันเฮ้
เออ
ย ได้กวางหนึ่งตัวอุ้ย
โอเคพี่นี่นี่เอารถมารถมาใส่รถมาใส่พี่ไปขี่รถก่อน
ได้เลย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  วางไปเลย
ขยันครับ
อุ้ยเนินนี้มันเนินนี้มันใหญ่เนินนี้ใหญ่เนินนี้ใหญ่
ไป ถือถือถือเอาถือเอาถือเอา
เฮ้ยเนี่ยทางขวาพี่ทางขวาเอาหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
บ้านไม่เสร็จ
ได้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 ตัวอะไรแบ็คตัวอะไร
กวาง
อยู่ดีก็อยากเป็นหนี้
เออสวยสวยน้องสวยน้อง
รอรอรอดีรอ
สู้ด้วยสู้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
สู้ด้วยมีคนยิงกวางตาย
มานี่
ช่วย
พี่
ช่วยทีช่วยที
โอ้แล้วก็มาด้วยกันโอ้
เก็บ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 ใส่รถไปน้อง
อยากนอนแล้วครับรีบๆกลับมาครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาขายพรุ่งนี้เลย
มืดครับ
พี่จะได้เลี้ยวซ้ายอ่าเลี้ยวไปเลี้ยวไปไปไหนไปไหนไปไหน
ถูกแล้ว
เมื่อกี้ไปนึกว่าจะออกไปไหน
ถูกต้องแล้วครับ
เดี๋ยวเราก็ ทุกคนครับนอนครับโอ้
ถึงแล้วเหรอ
ยโอ้ย
ถึงแล้วเหรอ
ยัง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 
เดี๋ยวหน้าบ้านแล้วพี่
ชนต้นไม้อยู่ <laughs> ชนต้นไม้
ชนต้นไม้มาแล้วครับ
เอ้ย ปลูกก่อนละกัน
โอ้ยโดนชนโอ้ย
วีวิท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 
อ่ะมานอนครับแม่คืนนี้มันเป็นตั้งคืนคืนที่สุขสันต์จริงๆนะพ่อหนุ่มน้อย
กำลังนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
สุดหล่อก่อสร้างพร้อมนอนแล้วครับ
แล้วได้แล้วพี่พี่เอาไอ้ถังเอ้ยถังน้ำเราไม่ได้ซื้อมาพี่วิน
เออเดี๋ยวเราไปขายเนื้ออยู่ขายเนื้ออยู่ไหนไปดูบ้านหน่อยดิขอไปดูบ้านหน่อยดินี่นี่สุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อก่อสร้างมาไงครับตอนนี้ได้แค่โครงเหรอ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับสร้างเสร็จแล้วครับ
ไก่คอกนี้นะพี่ไม่ใช่คอกนู้นคอกเนี้ยคอกเนี้ยจะตายหมดแล้วนะ
อ๋อ
เฮ้ยผมว่าผมย้ายไก่ไปคอกนู้นเลยเหรอเนาะ
ยี่เลื้อนเลื้อนขับรถชน
ย้ายไก่ไปคอกนู้นเลยดีกว่าเปล่าวะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
เรียบหมดแหละเออ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
เอ้ยเลื้อนเลื้อนเลื้อนเจอเลื้อนเจอเลื้อน
โอเคผมจะย้ายแบบ
แม่งขี้ไก่วะน่ะ
เจอเลื้อน
เลื่อนเลื่อนแล้วกูเลื่อนแล้ว
แม่งเห็นไม่ขี้ไก่สัตว์
เฮ้ยขี้ไก่เอาไป
เออ
เรียกขี้ไก่
เป็นปุ๋ยได้ปะเนี่ย
เลื่อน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 
เออลองไปปุ๋ยได้ปะลองลอง ลองดูดิ
เอ้ยเลื้อนเอ้ยเลื้อนมันชนกู
อ๋อไม่พี่กดกด E ค้างมันก็หายไปแล้ว
เริ่มเลื่อนแล้วเริ่มเลื่อนแล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยวางสวยๆอยู่เฮ้ย ไอ้เลื้อนมาแล้วเลื้อนมาแล้วยิงแม่งเลย
เฮ้ยเอาว่าตอนนี้เรากำลังเพิ่มแปลงนะครับเป็นแปดแปลงนะครับตอนนี้เป็น tomato กับสตรอเบอรี่นะครับก็ปลูกผสมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปล่าสัตว์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ปล่อยให้ผู้บ่าวกรรมกรกับผู้บ่าวเลี้ยงไก่นะครับอยู่บ้าน
อืม
<laughs> เราจะไปตรงจุดที่พี่ไอ้เขาบอกว่ามันเป็นจุดไหนวะเอานี่เหรอโอ้โหอยู่บนเขาไม่เอาไปไปเขียดไกลเกิน
เดี๋ยว เออลองไปลองไปลองไป
เออไปก็ได้ไปก็ได้เออ
เออไม่ไปไม่รู้ดิวะ
เรียบร้อยหลบตำรวจอืม โอ้นี่ไง ข้างล่างมีบ้านคนมีบ้านคนมีบ้านคนอาจจะขายนะเขาอาจจะขายนะ
เฮ้ยบ้าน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  ขายปืนขายอะไรพวกของผิดกฎหมายอะไรเงี้ย
เออ
เขียทหารพี่
อุ้ยจับไปแบ็คเลยจับไปแบ็คเลยไอ้แบ็คมันหนีทหาร
ระวังโดนโดนยิง
มา
ระวังระวังไอ้
เรารับเคส
<laughs> นี่ไงเขามันเหมือนมี quest เว้ยฮันเนี่ย
อืมเหมือนเป็น
นี่ไง
ที่รับเคสมากกว่า
เขาบอกให้เราเอาเอาเนื้อมาให้เหรอใช่ป่ะพี่พี่ไอเอาเนื้อมาให้แปดอันแปดชิ้น
ใช่ ไว้ เนื้อสัตว์ป่า
ลองเอาเนื้อมาให้เขาเนี่ย
ว่าไงพี่
ไหนไปชมผลงานหน่อยสิพี่ไอซ์ทำไรเนี่ย
โอเคนะครับตอนนี้เราต้องมาส่งเนื้อให้กับพี่อดีตทหารพรานนะครับ
อีกห้าอันไปพี่ทำให้เสร็จอันนี้อยากรู้เหมือนกันได้เลย
ไป
เฮ้ยกวาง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 ลาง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 
ใช่เหรอ
ใช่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 เหี้ยตาโคตรดีกูบอกเลย
ไหนวะ อุ้ยแบ็ค เฮ้ยมันยังอยู่เออสวยสวยสวย
เออ อย่าอย่ายิงนะอย่ายิงนะเก็บเก็บเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน
เดี๋ยวพี่ถอยรถไปให้เดี๋ยวพี่ถอยรถไปให้ แม่งลูกกระสุนจำเป็นมากตอนเนี้ยเปลี่ยนจากยิงกันเล่นมายิงกวางดีกว่าไร้สาระว่ายิงกันทำไมอ่ะ
ยิงกันนี่แหละ
อืม
ยิงกันก็คือยิงปืนไง
งั้นก็ยิงแล้วกัน
<chuckles> ไม่เก็บแล้วพี่มาเก็บเอ้ยยิงอย่าอย่าดื้อโอ้ยยืนเฉยๆเนา
เฮ้ยตังยิง
ชั
ะ
กู
กปืนอยู่
กูตาย
โดนยิง
เหี้ยดี
อ้าวลีฟ
ลากล้อกู
เฮ้ย
พี่
เลยเหี้ยเลย
มีคนตาย
พี่ดูชื่อดิ
ยิงไอ้เหี้ยเป็นการที่โดนยิงแล้วยิงคืนไม่ได้
เหี้ย
กูเจ็บใจ กูเจ็บใจ
แม่ง
เอากูเห็นเขายิงกันกูอยากยิงบ้าง
เอ้าพี่ไอ้หวัดดีพี่งั้นพี่งั้นพี่อยู่คนเดียวไป
ไม่ไม่ไม่ให้มันขับกลับเอง ให้มันขับกลับเองนั่นน่ะ
เออเอาอยู่อยู่คนเดียว
อ้าวไอ้เหี้ยอ้าว
ขี่กลับเองไปสัตว์
ไป <chuckles>
นายพี่ขอโทษไงกลัวพี่ทำไมอ่ะพี่เสียใจวะเป็นไงครับผลผลิตสตรอเบอรี่ของ
เออ
เฮ้ย
เราเป็นไงบ้างครับ เฮ้ยสตรอเบอรี่เป็นลูกแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บสตรอเบอรี่นะมาเก็บสตรอเบอรี่เลยมันจะได้สักบาทวะกูอยากจะรู้เนี่ยสตรอเบอรี่นิดเดียวเนี่ย
นี่เลยครับ น่าน่าสิบ่เยอะดอก
สตรอเบอรี่โอ้สตรอเบอรี่เก็บได้เยอะมากมาเก็บมาเก็บใส่รถช่วยช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวผมจัดของให้แล้วกันนะ
มันใส่ตะกร้าได้ไหมอ่ะแบ็คใส่ได้ปะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
เออใส่ตะกร้าดีกว่า โอเคนะครับเราจะเก็บสตรอเบอรี่ใส่ตะกร้านะครับ
โอเคต่อไปนะเราจะไปซื้อคอนกรีตแล้วก็ซื้อถังน้ำมา
ไปดีกว่าบักโลน <laughs> ไปดีกว่าบักโลนไป
เรียกเหมือนมือปืนสองคนมาไอ้มือปืนอะไรนะพี่ไอ้ที่มันหัวโล้นๆแบบเอามาจากในเกมอ่ะ
ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้ อ ฮิตแมนป่ะ
เออ Hitman Hitman กับจอห์นวิก
ไม่บริการหน้าเหลี่ยมกับกับจารอด
จารอด
เราจะไม่ขายเนื้อนะเดี๋ยวเอาเนื้อเราไปส่ง quest
ใช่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 เราจะไม่ขายเนื้อ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าราคาสตรอเบอรี่นั้นกี่บาทนะครับสตรอเบอรี่โอ้โหสี่บาท
แต่มันเก็บได้เยอะแต่มันเก็บได้เยอะนะ
แต่ได้อยู่ได้อยู่เออ sell sell อ่าโอเค
อ่าแค่นี้แหละไป
เราได้เงินมาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับปืนเราอาจจะได้ปืนก็ได้นะเราไปส่ง quest อะไม่แน่นะเว้ย
เออว่ะเฮ้ย
เอาไปยิงกันทีเนี้ย <laughs> เอายิงกันไล่ยิงกัน
ไม่ได้ยิงคนอื่นได้ยิงกันเอง
น่าสนุกนะเราขี่ไปตามทางเรื่อยๆดีกว่าเฮ้ยแบ็คมาป่ะ
ว่าจริง
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยมาป่าเอามาป่าด้วยพี่
พี่ขอจัดเองครับ นี่
เปิด ว้า <chuckles> อย่าไปเล
เฮ้ยจากแร่ดูอ่ะ
ย
นี่เฮ้ยได้มาสองชิ้นพอดีเลยแบ็คครบแล้วปะเอานะครับเดี๋ยวเราจะไปส่ง quest นะครับเพื่อที่จะดูว่าเราจะได้อะไรนะครับจาก quest quest นี้นะครับโอเคนะครับเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับมาหาท่านนายพลนะครับเก็บเนื้อเข้าไปเลยแบ็ค
เออเก็บเดี๋ยวไปวางแล้วค่อยคุยทีเดียวก็ได้
โอเควางไป
อ่ะคุยแล้วครับท่าน
อ่ะเดี๋ยวเราส่ง quest ให้ครบนะครับ นี่อุ้ยได้สองร้อย
สองร้อยบาทชีด
ได้ได้เยอะกว่าขายเองอะไป
ชีดไปพี่ไปซื้อคอนกรีตก่อน
เราจะสร้างบ้านเสร็จไหมเนี่ยหรือเราจะทำ
มา
ไปพี่
บ่อน้ำก่อน
คอนกรีตก่อนตอนนี้ผักเราจะตาย
ได้ได้ทำบ่อน้ำก่อนก็ได้โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อซีเมนต์นะครับ
ไปพี่
เฮ้ยนี่อุ้ย พี่ตังต้องชอบแน่ๆเลยอะที่พี่ตังชอบแบกอะเออ
yes ยกซดเขายกซดแล้ว
นี่พี่ตังชอบแบกอะแบบอุ้มอะอุ้มอะ
อะไรอ่ะหม้อ
<laughs> ไม่ใช่
ไปทางหม้อซะแล้ว
ถุงเลยไม่ต้องถุงเลยแบกใส่บ่า
กี่ครบปะวะ
ครบแล้วใช่ไหมซื้อครบแล้วนะกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเด้
ดวนดวนดวนไอ้เหี้ย
อ
กลับบ้าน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 
สัตว์มันลอย
ภารกิจของเราตอนนี้คือรีบเอาคอนกรีตนะครับไปสร้างบ่อน้ำแล้วตักน้ำให้สัตว์กินนะครับตอนนี้
เหี้ย มึงดูเลย มึงว่าตายไปตัวที่ใกล้น้ำอ่ะมึงดูดิ
เราได้ข่าวว่าใกล้จะตายแล้วนะครับ
ตัวที่ใกล้กระถางอ่ะ เออเออกลัวตายตัด
ตาย
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วอ้าวขนปูนขนปูนสุดหล่อขนปูน ขนปูนขนปูนเลยสุดหล่อ
ไปทำนั้นเลยบ่อเลยทำบ่อเลย
อ่าแล้วฮะเร็ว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 พี่ไป
ใส่เลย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 ขนขนขนปูนขนปูนสุดหล่อ
เออ
ยี่สิบอัน
สุดหล่อสุดหล่อกลัวปูนอย่างเดียวตอนเนี้ย
อ้าว
เออได้แล้วอุ้ยทำไมมันเขียวปีอย่างเงี้ย
เออเขียวปีเลยน้ำเขียวอือเลยเหี้ย
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยหูอย่างเขียวเลยอะ
เอาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ช่วยไก่ก่อนต้นไม้ทันช่วยไก่ก่อน
เอาทำไงอะเอาขึ้นยังไงอะ
หมุนปะมันเมื่อกี้มันใครหมุนปะเมื่อกี้มันขยับขยับอยู่
นี่ไงหมุนลูกกิ้งอะ
เออพี่ไก่จะตายพี่
รีบหมุน รีบหมุนเรียบร้อยวิน
มูฟมูฟ
เรียบร้อยรีบหมุน
พี่แหลกไหมพี่
มึงมีแรงไหมเนี่ยฉันมึงมาจ้า
มันบอกให้มูฟยังไงไม่รู้อ่ะผมงงอ๋อไอ้เหี้ยรูดเมาส์ไอ้เหี้ยรูดเมาส์ไอ้สัตว์
ไก่
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวไก่จ๋า
พี่รูดเมาส์อยู่น้องอ่ะหมุนหมุนหมุน เออหมุนยังไงแบ็ค
ก็ก็ก็หมุนไปเอาเมาส์เป็นวงกลมไงแค่นั้นแหละขึ้นขึ้นยังขึ้นยัง
ยังเลยยังไม่เห็นเลย
ยังมายังไม่มาเลย
มันมันทำไมมันสุดแค่เนี้ยมันสุดแค่เนี้ย
งั้นแปลว่ามันลงหรือเปล่าตอนที่กันนี้มัน
มันลงหรือเปล่าหมุนอีกฝั่งหนึ่งดิเออ
ไปแล้วแบบเออเรา
อ้าวสุดดีอะ
อ้าวทางหายแล้ววะ <laughs> โดดลงไปเอาอะ
เอา ห้าขวบเอ้ย
เอาเอายังไงอะไม่ใช่แหละมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นปะเชือกมันสุดแล้วเนี่ยเห็นปะ
ใคร
แต่ทางหายไปไหนอะ
ไอ้เหี้ย
มันใช้ยังไงอะบ่อน้ำอะมันต้องใช้ได้นะเอาจริงๆ เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็จบไปแบบงงๆสำหรับบ่อน้ำตัวนี้นะครับเราไม่สามารถทำอะไรกับบ่อน้ำนี้ได้แล้วก็ผู้บ่าวกรรมกรของเราเอ่อยังทำบ้านยังไม่เสร็จนะครับเป็นโครงอยู่นะครับตอนนี้ก็ขาดแค่
แล้วปูนอ่ะ
ขาดแค่งบนะงบที่ซื้อคอนกรีตกับเหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับสำหรับ Ranch Simulator นะครับเดี๋ยวยังไงใครมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ